เด็ก 64 เริ่มแล้ว มหิดลเริ่มเปิดรับเดือนนี้ ม.ราม ม.เกษตร ม.อุบล เรียนป.ตรีล่วงหน้าได้ ข้อสอบใหม่ TGAT สรุปจะสอบหรือไม่สอบ มาอัปเดตข่าวกันเลยค่ะ มหิดลเริ่มเปิดรับตรงเดือนนี้แล้วนะคะ โดยเปิดรับตรงแค่คณะดุริยางคศิลป์และเปิดรับทั้งหมด 4 รอบค่ะ มีตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน พฤศจิกายน มกราคม และมีนาคมค่ะ ส่วนน้องที่อยากเรียนแพทย์อินเตอร์ของมหิดลเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ เพราะช่วงเดือนตุลาคมนี้ หรืออีกแค่ 2 เดือนจะเปิดรับ TCAS รอบ 1 รอบ portfolio แต่กำหนดการนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะ ให้น้องคอยเช็คอัปเดตอีกทีค่ะ ส่วนรายละเอียดกำหนดการดูในลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ ช่วงนี้หลายมหาวิทยาลัยเปิดให้น้องมัธยมเรียนล่วงหน้าป.ตรีได้ค่ะ โดยช่วงนี้มีเปิดทั้งหมด 3 มหาลัย ม.เกษตรเมื่อเรียนจบสามารถเอาผลสอบสมัครรอบ portfolio ได้ ม.รามและม.อุบล เมื่อเรียนจบสามารถเทียบโอนหน่วยกิตเข้ามหาวิทยาลัยได้เลย ก็คือไม่ต้องเรียนวิชานี้ในมหาลัยแล้ว ประหยัดเวลาและเรียนจบเร็วขึ้นค่ะ รายละเอียดดูในลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ข่าวสุดท้ายTGAT จะสอบหรือไม่สอบ ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนออกมาค่ะ โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ายกเลิกการสอบไปแล้ว เป็นเพียงแค่ข่าวลือค่ะ ต้องรอการยืนยันที่เป็นทางการอีกทีนะคะ อย่าลืมมาติดตามและอัปเดตข่าวใหม่ๆทุกต้นเดือนที่เพจ OpenDurian TCAS นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย